ข้อถัดไปลองมาดูข้อที่แบบดูเป็นแบบเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเป็น story หน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวชีวิตจริงเราจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แบบมีตัวเลขมาแล้วก็ถามว่า อุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ความดันเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ปัญหาในชีวิตจริงมันก็เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะ เออเขาบอกว่าเนี่ย ต้องการให้ ให้หม้อต้มน้ำครับเนี่ยไอ้ pot of water เนี่ยคือหม้อน้ำหม้อหนึ่งอ่ะ มันเดือดนะครับที่ร้อยห้าองศานะครับ เออ เราควรจะให้ ไอ้ฝา ฝากาต้มน้ำอ่ะหนักเท่าไหร่นะครับเนี่ย how heavy a lid lid ก็คือฝาปิดใช่ไหม เอ่อต้องการให้ฝาหม้อต้มน้ำเนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ เอ่อ โดยหม้อเนี่ยมีเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้ครับสิบห้าเซน แล้วก็ความดัน หนึ่งร้อยหนึ่งกิโลปาสคาลนะครับนึกความดันหนึ่งบรรยากาศ มองโจทย์ออกไหมเนี่ย ว่า ความหมายมันคืออะไรเนี่ย คือ ถ้าเกิดความดันมันเป็นหนึ่งบรรยากาศพอดีใช่ไหมครับน้ำมันก็จะเดือดที่ร้อยองศาใช่ไหมนึกออกไหมครับแต่ถ้าเราอยากให้น้ำมันเดือดที่ร้อยห้าองศาล่ะ ทำไงครับ นึกแบบนึกธรรมชาติเลยนะใช้ common sense เลยนะก็คือคุณก็ต้องออกแรงกดมันมากขึ้นใช่ไหมนึกออกไหมครับต้องมีความดันกดที่หน้าน้ำอ่ะ
เพิ่มความดัน
เออเพิ่มความดันนะครับทีนี้วิธีเพิ่มความดันที่เขาเลือกมาก็คือ ใช้ฝาหนักๆกดหม้อน้ำไว้คือถ้าเป็นหม้อความหม้อแรงดันน่ะมันก็จะมีไอตัวแบบเหมือนเป็นคลิปล็อกใช่ไหมครับบีบให้มันแบบ ให้แน่นขึ้นน่ะคือคือฝาฝากาต้มน้ำของเราปกติเราก็จะแบบมีรูใช่ไหม พอน้ำมันเดือดเนี่ยมันก็ไอมันก็เล็ดลอดออกตามรูได้เพราะฉะนั้นความดัน ความดันในกาต้มน้ำเราอะยังไงมันก็จะไม่เกินหนึ่งบรรยากาศอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะมันเจาะรูเอาไว้อะ แต่ว่า ถ้าเกิดฝาเรามันไม่มีรูระบายนะครับแล้วเราก็ออกแรงกดมันเอาไว้อะเออข้างในมันก็จะสามารถสร้างแรงดันที่มากกว่า มากกว่าหนึ่งบรรยากาศได้นะครับอารมณ์เดียวกันเนี่ยครับก็คือผมพยายามจะวาดรูปอะนะแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าวาดออกมาแล้วมันจะดูรู้เรื่องป่ะนะครับ เอ่อ อ่ะหม้อใช่ไหมหม้อวาดไงวะวาดอย่างนี้แล้วกันนะ มีหูหม้อนะครับ แล้วก็มีฝาปิด ฝาปิดไปอีกสีหนึ่งนะครับ นะ ปั๊บมีฝาปิดนะครับ นะ ดันมีรูอีกนะ ทำไงให้มันไม่มีรูวะ สมมุติแล้วกันนะ เส้นไม่ต่อกันอีก กำเอาใหม่ อ่า ปั๊บ โอเคมี หูหิ้วนิดนึง นะครับ ออกมาเป็นสามเหลี่ยมคางหมูไอ้สี่เหลี่ยมคางหมูอีก เอ่อโอเค เนี่ยครับเราจะทำแบบนี้นะครับ เราจะหาว่าไอ้ฝาตัวนี้เป็นเท่าไหร่นะครับฝาตัวนี้ต้องหนักเท่าไหร่ ทีนี้ผมผมจะทำอย่างนี้คือคือช่วงแรกๆที่เราเรียนกันนะครั้งนี้ด้วยครั้งหน้าด้วยเนี่ยผมจะเขียนค่อนข้างละเอียดแล้วก็พูดมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอยากให้ตอนที่เราแบบทำโจทย์เองหรือว่าตอนที่เรากลับไปทำแบบฝึกหัดที่บ้านนะอยากให้แบบวาดรูป เอ่อเพื่อเพื่อเอา เอาภาพในหัวออกมา ไล่เขียนไปตามระบบนะครับว่า โจทย์ให้ข้อมูลอะไรมา เราต้องตั้งสมมุติฐานอะไรเพิ่มขึ้นมา แล้วเขาให้เราหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือเนี่ยต้องเขียนพวกนี้แจกแจงลงมานะครับ เอ่ออันนี้อย่างเงี้ยผมก็จะโน้ตว่านี่ เอ่อเขียนเป็นความเข้าใจก่อนนะ อยากรู้ว่า เออฝาหม้อ นะครับ ต้องหนัก เท่าไหร่นะครับ เพื่อ สร้าง แรงดัน ให้ น้ำเดือด ที่ หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ นะผมก็จะทำอย่างนี้นะก็คือแบบให้เรา อะไรนะ จับประเด็นได้ว่าปัญหาของเรามันอยู่ตรงไหนนะครับ นอกเรื่องนะพูดนอกเรื่องนะ คือทักษะหนึ่งที่มันเป็น สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตเราในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับคือทักษะนี้นะ ทักษะในการแก้ปัญหานะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะแก้ปัญหาเนี่ยคือมึงรู้ไหมว่าปัญหามึงอยู่ตรงไหนนะครับนึกออกไหมครับ โอเคไหม เออ เช่นเอ่อคนไทยส่วนใหญ่ยังคงยากจนอยู่นะครับ เพราะว่าโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรมันไม่เท่ากันอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้จับปัญหาถูกว่าโอเคมันเป็นเรื่องของโอกาสในการเข้าถึง ทรัพยากรไม่เท่าเทียมกันนะครับคนมีเงินก็เข้าถึงได้มากกว่าคนไม่มีเงินอะไรเงี้ยนะครับ รัฐสวัสดิการไม่มีอะไรประมาณนี้นะ แต่ปรากฏว่า บังเอิญผู้นำเราไม่รู้เรื่องนะครับเราก็จะพูดแต่ว่าเออมึงไม่มีตังค์มึงก็ต้องรู้จักอดออมประหยัดพอเพียง เลี้ยงไก่ไว้
อันนี้คือปัญหาใช่ไหมฮะ
ตัว อันไหนครับ
อันนี้คือปัญหาใช่ไหมฮะ
ใช่ไง ใช่ไง ก็คือปัญหาจริงๆมันคือโอกาสไม่เท่าเทียมแต่ว่าไอ้คนที่เป็นผู้นำมันก็ ไม่เห็นว่าตัวปัญหามันคือเรื่องความโอกาสที่ไม่เท่าเทียมมันเห็นแต่ว่าเอ้ยมึงจนมึงขี้เกียจไงอะไรเงี้ย ไม่รู้จักอดออมไงมึงอยากกินไข่มึงก็เลี้ยงไก่สิวะอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ หรือว่าไอ้ที่เขาด่ากันนะที่ว่าเอ้ามึงไม่มีตังค์มึงก็วิ่งข้างล่างเดี๋ยวมึงมีตังค์มึงก็ไปวิ่งบนทางด่วนอะไรเงี้ย คือมึงไม่เห็นว่าปัญหามันคือโอกาสเท่าเทียมเห็นปัญหาแต่ว่ามึงไม่รู้จักขยันหาเงินเองนี่หว่าอะไรเงี้ย นะก็อารมณ์มันก็จะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงทักษะ problem solving นะครับ มึงต้องรู้จักปัญหาก่อน แล้ววิธีจับประเด็นว่าปัญหาคืออะไรเนี่ยผมก็จะทำให้คุณดูแบบนี้แหละว่าโอเคสำหรับโจทย์ข้อนี้นะ ปัญหา ตัวปัญหาจริงๆคือตรงนี้ถูกไหมตรงว่าเอ้ยมันจะหาหม้อหนักเท่าไหร่แต่ว่าแล้วมันบอกบอกด้วยอะไรวะนี่บอกด้วยตรงนี้ครับ นี่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ว่าคุณต้องการแรงดันเท่าไหร่ ถึงจะทำให้น้ำเดือดที่หนึ่งร้อยห้าองศาโอเคไหมครับ ปัญหาคุณอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวคุณค่อยแปลงแรงดันตรงนี้นะครับย้อนกลับไปเป็นน้ำหนักของ ฝาหม้อนะครับอ้าวแล้วแล้วแรงดันกับน้ำหนักของฝาหม้อมันเกี่ยวอะไรนะครับวาดรูป free body diagram ซะหน่อยนะครับ อืมวาดยังไงดีอ่ะผมก็ วาดรูป free body diagram นะครับตรงนี้เป็นฝาหม้อ นะครับ อ่ะ มีอะไรมากระทำกับมันบ้างนะครับ มีอะไรกระทำกับมันบ้าง มีความดันบรรยากาศใช่ไหมครับ ถูกไหมซึ่งโจทย์ให้มาใช่ไหมว่าเป็นหนึ่งร้อยหนึ่ง กิโลปาสคาลใช่ไหมครับ มีอะไรมากระทำกับมันอีกครับ P เนื่องจากเนื่องจากผมใช้เครื่องหมายเพราะเลยนะ P เนื่องจากเอ่อน้ำหนัก ของ ฝาหม้อ โอเคไหมครับคือคุณต้องอาศัยน้ำหนักจากฝาหม้อเนี่ยมาสร้างแรงกดให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งแรงกดมันมาจากไหนนะอ่ะผมก็ลากตรงนี้มานะครับ ผมลากอีนี่มานะ ลากลงมาวิเคราะห์ต่อข้างล่างนะครับแรงดันที่เกิดจากฝาหม้อนะครับ เกิดจากอะไรครับแรงดันคืออะไรนะ เอ้ยความดันคืออะไรนะ แรง แรงที่กระทำต่อพื้นที่หน้าตัดใช่ไหมครับที่ตั้งฉากกับแนวแรงใช่ไหม แรงของเราคืออะไรนะ เอ็ม จี ใช่ไหมครับคือตัวตัวน้ำหนักของฝาหม้อใช่ไหม แล้วก็ พื้นที่หน้าตัดก็คืออะไรครับ ก็คือตัวพื้นที่ของฝาหม้อใช่ไหมครับนึกออกไหมซึ่งโจทย์ให้อะไรมาแล้ว นี่ไงเขาให้เส้นผ่าศูนย์กลางของฝาหม้อมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น อืมเดี๋ยวถ้าเรารู้ว่าน้ำหนักของฝาหม้อตรงนี้จะต้องเอ้ยความดันเนื่องจากน้ำหนักของฝาหม้อตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาหาได้ว่าอ๋อเพราะฉะนั้นฝาหม้อต้องหนักกี่กิโลวะถึงจะสร้างแรงดันเท่านี้ได้นะครับเพราะว่าค่า G ก็รู้อยู่แล้ว เก้าจุดแปดหนึ่ง พื้นที่นี่เขาให้ขนาดของฝาหม้อมาแล้วน่าจะโอเคนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นวิเคราะห์โจทย์แบบนี้นะครับ ไล่ตามทันไหม ไล่ตามทันไหม อาจจะเขียนสรุปไว้นิดนึงก็ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ผมก็สรุปความคิดไว้หน่อยนึงนะครับว่าต้องหา แรงดัน จาก น้ำหนัก ของ
อาจารย์นะครับ
ครับ
เออพื้นที่นี่ต้องเปลี่ยนหน่วยป่ะครับ
เปลี่ยนครับเรื่องเปลี่ยนหน่วยนี่คุณต้องมองข้ามมันไปเลยแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เอ่อ หมายถึงหมายถึง ไม่ไม่ได้มองข้ามหมายถึงว่า ต้องมองว่ามันไม่ใช่ปัญหาซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูว่ามันไม่ใช่ปัญหาจริงๆคุณถ้าคุณทดแบบ ทดทดเลขแบบคาหน่วยเอาไว้ข้างหลังนะเดี๋ยวคุณจะเห็นว่ามันจะตัดตัดอะไรกันของมันอ่ะ เออ
โอเคครับ
เลยนะ หม้อแล้วจะหา M ได้โอเคไหมครับ อ่ะเราตั้งลำดับความคิดของเราไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรบ้าง ขั้นถัดไปก็ลงมือ